บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อโกวิทบุญคงครับ
พี่โกวิทบุญคง
ครับ
นะครับข้าวโพดต้นเสมอกันนะครับฝักใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
ครับ
เห็นไหมครับอยู่ด้านหลังของเรานี่เองครับอ่าเอ่อพี่โกวิท
ครับ
ของเรามีทั้งหมดกี่ไร่
แปลงนี้สี่ไร่ครับ
แล้วก็แปลงนู้น
แปลงแปลงนี้สามไร่
รวมเป็นเจ็ดไร่นะ
เจ็ดไร่ครับ
ก็ฉีดพ่นโฟทีไป ฉีดไปกี่รอบครับ
สามรอบ
สามรอบ
ใจจริงอยากสิฉีดสี่ครั้ง
อยากฉีดสี่ครั้งนะ
ไม่ ไม่มีเวลา
สามรอบยังขนาดนี้นะ
ครับสามรอบมันใหญ่แล้วอะ
<laughs> ถ้าฉีด ถ้าฉีดสี่ครั้งนี่จะขนาดไหนอ่าแต่ที่แน่ต้นทุนลดเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย
ครับ ครับ
ใช้แค่ปุ๋ยรองพื้น
รองพื้นรอบเดียว
อ๋อเราคลุกเมล็ดไม่ทันเนาะ
ไม่ทัน
ถ้าคลุกเมล็ดด้วยนะครับหยอดลงไปเนี่ยในไร่ข้าวโพดเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยรองพื้นเลยแม่เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ไม่เป็นไร
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ที่แน่ สิ่งที่เราใช้โฟทีไปแล้วสิ่งที่เราเห็นมีอะไรอยากจะบอกบ้างครับ
ต้นต้นอวบสมบูรณ์ แอ้ใหญ่ ต้นที่กำลังออกแอ้ออกยอด อวบสมบูรณ์ใหญ่
นะครับก็คือต้นอวบ
ใบดำใบหนา
อ่าต้นอวบสมบูรณ์
สมบูรณ์ ครับ
ใบใหญ่ใบหนาแข็งแรงทนทนต่อศัตรูพืช
ครับ ครับ
อ่ารอบๆเปรียบเทียบกับรอบๆที่ปลูกเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้เลยของเขาแอ้ไม่อวบ ของผมนี่แอ้อวบ
อ่า
อวบใหญ่ เพราะถ้าแอ้สมบูรณ์ปุ๊บ
อ๋อ
ฝักออกมาก็ครบ เม็ดเม็ดเต็ม
อ่า อ่าอันนี้คือเราเห็นข้างๆเขาปลูกเขาใช้เคมีจะเป็นแบบนั้น
อ่า ครับ
อ่าแต่ของเราเนี่ยอ่าไม่มีปัญหาแบบนั้นเลย
ไม่มีเลย
อ่าอันนี้ตอนฉีดพ่นเนี่ยพี่ใช้ถังสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรฉีดพ่น
ฉีดพ่น อ่า ประหยัดไหมครับ
ประหยัด
ประหยัดเนาะ
แค่ห้าร้อยบาทก็ประหยัดอยู่แล้ว ถ้าเราไปใช้ใช้ปุ๋ยนี่ก็อยู่ประมาณตกสองสามพัน
<laughs> เออใช่ไหม
ปุ๋ยลูกหนึ่งก็ปุ๋ยลูกหนึ่งก็แปดร้อยแล้ว
โอ้ลดไปห้าเท่าเลยครับท่านผู้ชมอ่าก็ขอบคุณมากเดี๋ยวเราจะมาติดตามนะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งน่าจะเก็บผลผลิต
ครับ ครับผม
ประมาณเดือนหนึ่งเราจะมาติดตามดูครับว่าไร่ข้าวโพดของคุณพี่เขาสามไร่กับเจ็ดไร่
ครับ
ได้น้ำหนักสักเท่าไหร่นะครับแต่ที่แน่ต้นทุนลดเรียบร้อยแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยเนาะ
ครับผม
ปลอดภัยไม่ต้องใส่หน้ากาก
ปลอดภัย ไม่ต้องใส่เลย
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวติดตามกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ